โอ้เฮ้ยอีป่านมันจะมาไป
พี่น้อง นั่งไปนั่งมาสายป่านจะไปใส่ ยังหัน ใช่แหละสายป่านหัน อันเดียว ใส่แม่ ป้า พี่น้อง บกหัวเฉยป้าตัวมือแปะแปะ น้องอ้นพี่เพิ่นมาเด่นสามคนเพิ่น ป้า ยังลูก
ถ้าเป็นแนวนั้นมาตอนไหนอันนี้
นี่ โอ้ไปถืบน้ำให้นะ ป้าเอา <laughs> จะมากว่าลูก บ่ จะขึ้นมาหลักว่าเล่นน้ำให้นะ ฮะ พี่น้องเอ้ยใส่ป่านมา มากับไอ้นิวเดี๋ยวเพิ่นก็มาลงน้ำให้หน้าผู้เดียวเพิ่น ไอ้นิวจะคือพาน้องมาให้นะ ฮะ พูดไอ้นิวกับน้องอ้น เอาน้องไปลูกเอาน้องไป โป้สายป่านเกือกแหละ เรียบร้อยเฮ้ยเอ้ย มักคือยังนี่ได้พี่น้องเด่นน้ำให้หน้านี่ สายป่านค่ะ ปวน ตะเวนกำลังสิตกผู้พี่น้อง บรรยากาศดีดีมาแต่นะ มาแต่พ่นเขามาแต่ปั้นเขา หน้าหนองสาย เมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แถบสิเป็นลม บ่ได้พักผ่อนเนาะเบิดมื้อเบิดเป็น บ่ได้พักผ่อนตั้งแต่เวียกบ้านไอ้วินแล้วก็เมื่อวานนี่ก็ไปวันเกิด หลานสาว อีก อันนี้ก็ไปปั้นข้าวอีกพี่น้อง เลยจนบ่มีเวลาพักผ่อน มื้ออื่นนี้บ่ได้ไปไสมื้ออื่นนี้ น่าสิได้พักความเมื่อย เมื่อยแห้งอะดี ลูก ใจป่านมา มาใกล้นิว มากระหนองอ่อนแล้วมาเด่นน้ำเซย ถูกป่าลูกในลูกสบายดีป่าลูกนะ นะ สบายดี สบายดีสบายดี สบายดีป่าลูกนะเด้อ เอาละ ป้า ยังลูก แบะเดี๋ยวไปล้างเอาหรอกพี่น้อง ถึงแพมเพิดได้นี่ ป้าโธ ม่วนในม่วนเบิดใจ ม่วนบ่ลูก ม่วนแห้งบ่ ฮะ อ่ะ โอ้ สายป่านเอ้ย หลักมากพี่น้องเอ้ยมาไกลนิว โอ้ย น้องนิว ตรงหน้าเขาก็ กำลังขุดถั่วพี่น้องมันดิ พี่พอขุดถั่ว จางเขาขุดน้ำแน่ น้อยหนึ่ง อีพอขุดน้ำแน่ โอ้ รักบ่พอสะจักรักเบิดได้ ว้าย ว้ายหุ่น ไปลูกป้าเมื่อปะ เมื่อหาหน้าบ่าวปะ หาไอ้นิวปะ ปะเมื่อปะเมื่อเฮือนปะ หืมไป เมื่อพูนพี่น้องเอ้ยมาก มากขนาดได้สายป่านสายป่านสิเป็นชาวนาปะจักโอ้ยมามักเด่นน้ำเด่นขี้ตม สายป่านสิได้ ไปเฮียนอยู่ท่าอีวอ ป่านเอ้ยอ้าวไข่หอย อ้าวเยียบ อ้าวไงขึ้นมาสิจังสิได้เห็นเจ้าของ อ่ะไอ้นิวก็มาแล้ว อ้าวเจ้าคือทีมน้องน้องตกขนาดได้ลูก นิวไปเบิ่งน้อง น้องย่างลงมาตกขนาดหัวหักคอหักนะฮะ นิวแล้วน้องก่อน เร็ว ข้าจะเอาน้อง ไปเบิ่งน้องเด้อน้องนะ น้องสิตกขนาด ไปลูกปะ เมื่อปะ โอ้ย บ่อยากเมื่ออะไรนี่ โอ้ยลูกโอ้ยไปไปมันสกปรก ไปไป เมื่อลูกเมื่อ เมื่อนะไป โอ้บ่อยากเมื่อพี่น้อง เมื่อลูกไปเมื่อเมื่อเมื่อ เมื่อไปไปไป ไป ไปลูกไปเมื่อไป เอาจะมาเป็นแนวนั้น ไปเมื่อเมื่อ เมื่อลูกเมื่อ เมื่อนะลูกไปพ่อได้พ่อได้ไปห้ามนะบ้านด้วย โอ้ยเฮ้ยเมื่อนะลูก ทางนั้นกะ โอ้ยก็บ่เมื่อ สายป่านก็บ่เมื่อนี่โอ้ย พูด น่ะน้องโอนก็ให้ ให้ว่าอยากเมื่อ เอาน้องเมื่อลูกไป ไปป้านไปไปลูกไปไปเมื่อกินขนมปะ ตาบ่ยอม ไปไปหาน้องโอนไปไปไปเดินเดินเดิน เดินไป ไปน้องโอนไป ผมยาวแล้วพี่น้อง เออเออไปไปหาน้องโอนไป เออเก่งหลาย เก่งเอ้ยได้เก่งย่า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 ง ย่างอยู่ย่างมีแต่หยองว่าเก่งตบมือแปะแปะ ไป หาน้องอดเนาะลูกเนาะ หาน้องอดเนาะ อย่าเก่งนะอย่ามาเด่นน้ำให้หน้า เออไปไปพูดน้องอ้นทาจะอยู่ลูกไปเดินเดินเดินเออไปหาน้องอ้นเออ ไป น้องอ้นกับเผาทาเมื่อพร้อมกันกับเจ้าคือกันมาพี่ลูกบ่ไปลูกพี่พี่มาหาน้องอ้นไป อืม ไปลูกไปย่างย่างย่างไปหาน้องอ้นย่างมาทางนี้ มักแท้พี่น้องเอ้ยน้ำหนาให้หน้าอันนี้มากมาก ยาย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  น้องอ้นหาย่างได้แต่น้องอ้นฮะ ไปนี้พาน้องเมื่อไป พาสายป่านเมื่อคือกันนี่อืม อืม อืม ไป ย่าง เดี๋ยวดึงน้องเมื่อที่ไหนไป เออเมื่อลูกไปเมื่อเมื่อเมื่อ ไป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 ย่างย่างกินป้านย่าง อย่าลงไปได้ลูก ไปเล่นเล่นเออย่าง
กินว่าปุกอ้นไหม
เอ อ
กินว่าปุกอ้นไหมค่ะ
ไปไปไปมามามา ห่อย่างนี่ไปชุกน้องดึงเอาน้องได้เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันหัก
เออกระย่างดึงน้องมาดึงน้องมา ไปสะปานไป ยัง ยังแต่มุดกัดบ่ ฮะ เป็นจังไร พ่อไป
นี่ มัน
ไป
มันไปเลยเดี๋ยวหลุด
ย่าง แดน เออ <laughs> แดนเก่งเหรอ เออหากลับมาเอามาแปลงเพื่อนเร็ว ดึงทางหน้าตี ไปลูกไป เออคอยดึงน้อง ไปคอยดึงน้องไปคอยดึง ไป บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย ไปป้านยางเมื่อแล้วผู้ <laughs> แม่เปิดกระเต็มคน น้ำเขาแม่เปิดเบิด แล้วสิพาใจบ้านไปอาบน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย ความดื้อระดับหนึ่งได้ดิ มากขนาดก็หนามให้หน้านะ ลงโพดไปย่าง ย่างเมื่อ เออ เมื่อก็เป็นอะไร เออ เดี๋ยวพาน้องมาเด้อพาน้องอ่นมาเด้อ น่ะน่ะ ไปย่าง ย่างไปเข้าห้องน้ำพู ย่างไปเข้าห้องน้ำพู ไปย่างอีก มาท่านไหนหอดไปเล่นย่างเลย ย่างห่วยที่ไปใส่บ่ไป บ่ไปไปอาบน้ำ ห่วยที่ไปใส่เฮ้ยบึงเนี่ย มีแต่ย่างเข้ามาเป็นแนวนี่
มันอยากไปเด็ก
เออ อยากไปอีกแล้ว พอได้ลูกบ่ไปเฮ้ย
ป้าสายป่านเอ้ย
เนี่ย
มันแดงกระตุ้นกระตุ้ย
เรื่องพี่โดดกับป้าป้าป้าบอกวันกล้องมันกันมาหา
บ่
มาอ้นมันฆ่าโลด
ใช้ป่านลูกผู้เดียวไปนะลูกไปอาบน้ำไป
ฝาปิดฝา
ไปลูกปะ ไปอาบน้ำไป ไปย่างไว้ไว้ ไปอาบน้ำบัวบัวบัวเนาะลูกเนาะไปเนาะเนาะเนาะมาอาบน้ำเนาะลูกเนาะ เนาะลูกเนาะ เออมาทางนี้ลูกมาทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้
ห้าสาม
แล้วมันโผดมันเดือ อยากย่องเอาเด้ย่องเลยก็ปะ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  เนาะ ไปอาบน้ำลูกไปอาบน้ำพ่อแหละ ไปโอ้บายบายป่าลูกอ่าเอาก็จะบายบายป่าลูกมา บายบายป่าลูกก่อนมาเดี๋ยวแม่จะพาไป พาไปเล่นเอา
เอาน้องนี่เด้อเอาน้องนี่ว่าไปกินเด้อ
ตายพี่น้องเอ้ย หุ่น บ่ยอม กสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปเด้อสิพาสายป่านไปอาบน้ำพี่น้อง
ปานยาก
เนี่ย มันค่าแพมเพิร์ดมันเฮ้ย
บ่
แพมเพิร์ดที่บ่เต็มบ่เฮ้ย
ก็เต็มตะบะบ่แกะมันออกโอ้
เด่นมุนมาไพ่
แกจะได้ไปหลักลงผู้เดียวมัน
มันไปลากลงผู้เดียวอยู่ไหนะอ่ะ
แม่มันแดนไปแหละเอาเอามาตามนะฮะเอาเอา เอา
สร้างเป็นเลยค่ะอันนี้
มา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 
เออ เจ้านี่
โอ้เฮงแดนหู
เบิ้ง
พี่น้องเอ้ยใจป่าน
ตีจ้าเบิ้ง
เป็นตาสั่งเอ้ย
เบิ้ง
<laughs> ยังแดนป๊บ <laughs> โอ้ยแม่นโปไปดาวจะเอาอีหยังอะแดนคือหยังนี่
แล้วมาเป็นแนวนี้
<laughs> โอ้ย โอ้ยยอมมากพี่น้อง
เออ ฮะเป็นจังซี่อันนี้ไปเมื่อดูเมื่อ เมื่อเมื่อ
โอ้ย โฟกัส
เพิ่นขาดเบิ่งเพิ่นขาดเบิ่งเพิ่นบ่อยากมา
แก้ชงแก้เสือมันซ้ำแม่เอ้ย
ฮะ
โอ้ โอ้
พูดมันสิไป
บ๊ายบายดูบ๊ายบาย
เอาบ๊ายบายก่อนหนูบ๊ายบายก่อนคันสิไปเอาบ๊ายบายก่อน
เอาบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายไป
บ๊ายบายป่าลูกเนี่ย
บ๊ายบายจังไป
บ๊ายบาย
เอาบ๊ายบายบ๊ายบายพ่อแม่พี่น้องก่อน เออบ๊ายบายก่อนหนูบ๊ายบายก่อน เออบ๊ายบายพ่อแม่พี่น้อง
เอ
ขอสิไปเล่นน้ำอีกก่อน
อ
<laughs> เล่นบ๊ายบายเดี๋ยวก็มื้อ ไป
ไปเมื่อเมื่อ เมื่อ